Hello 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครได้ยินไหมคะ พี่มาร์คแจ้งเตือนหรือยัง เดี๋ยว โอ้ พี่มาร์คแจ้งเตือนแล้ว ปรับปรับหูก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน mastermind เพื่อนเพื่อนครูเอริสที่รักมากมาย เพื่อนเพื่อนที่รักมากมายนะคะ เพื่อนเพื่อนครูเอริสและ mastermind ค่ะ วันนี้ครูเอริสก็มาเช้า ครูเอริสมาไม่เป็นเวลาเลยนะคะ เพื่อนๆบอกครูเอริสมาไม่เป็นเวลาเลย ครูเอริสมาทุกครั้งที่ครูเอริสมีความสุขตื่นเต้นและครูเอริสดีใจทุกครั้งที่ได้มานะคะ เพื่อนๆค่ะ ครูเอริสดีใจทุกครั้งที่ได้มา และก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มานะคะ เพื่อนๆค่ะ ตื่นเต้นทุกครั้ง วันนี้ครูเอริสเอาวิวสวยๆจากรีสอร์ทที่ครูเอริสนอนเมื่อคืนนี้ เอามาให้ทุกคนดูนะคะ เอามาให้ทุกคนดู เป็นบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นสบายสบายอยู่ในเข้าไปในซอยอยู่ภูสวย อยู่ชื่อภูสวยแถวนี้รอบๆ มีแต่ภูเขาเป็นเย็นๆสบายปลอดภัยเป็นแบบเรียบๆไม่ได้หรูหราอลังการ เป็นแบบเรียบๆสบายๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่คือรีสอร์ทบรรยากาศรีสอร์ทโรงแรมที่ครูเอริสนอนเมื่อคืนนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นแบบสบายสบายเป็นแบบสไตล์ธรรมชาตินะคะ ที่ครูเอริสออกมาให้ก็คือสองความลับได้จากการทำออนไลน์สองมาหน้าใกล้เกินไปสองความลับได้จากการทำออนไลน์นะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนคงจะยังไม่ตื่น คงจะยังไม่ตื่น แล้วก็คงจะอยู่ในที่นอน ใครอยู่ในที่นอนก็ลุกๆนะคะ ลุกๆลุกๆใครอยู่ในที่นอนครูเอริสมาเรียกแล้ว ครูเอริสมาเรียกแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ครูเอริสมาเรียกให้ตื่นจากที่นอนกระฉับกระเฉง แล้วก็ไปทำงานได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้วันทำงาน เป็นวันพุธ วันสีเขียวเหนี่ยวซับ เห็นไหมคะ วันนี้ครูเอริสใส่สีเขียวเหนี่ยวซับด้วย วันนี้ครูเอริสไม่ได้ใส่สีแดงนะคะ เพื่อนๆค่ะ ครูเอริสใส่สีเขียวเหนี่ยวซับ ใส่สีเขียวเหนี่ยวซับด้วย เพราะเป็นวันพุธ วันเงินวันทอง วันการทำงาน วันดีๆของเรา มหัศจรรย์ โอ้ยใครมาแล้ว ลูกเดซี่ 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 ก็มาแล้วนะคะ ลูกเดซี่ค่ะ ลูกเดซี่ก็มาแล้วครูสาลี่ก็มาแล้วสวัสดีตอนเช้าค่ะลูกเดซี่ลูกเดซี่แม่ไม่ได้เห็นไลฟ์ลูกเดซี่สักวันเลยขนาดแม่นอนดึกสามทุ่มครึ่งเกือบสี่ทุ่มแม่ไม่ได้เห็นไลฟ์ลูกเดซี่สักวันเลยนะคะแล้วก็สวัสดีครูสาลี่คนสวยคนเก่งครูสาลี่ก็คือนวดหน้าครูครูเดซี่ลูกแม่ก็คือ ภาษีอากรภาษีอากรนะคะภาษีอากรรู้เรื่องภาษีอากรครูเดซี่นะคะเก่งทางเงินเงินทองทองเก่งอะไรเยอะแยะมากมายคือไปที่ครูเดซี่ได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ครูสาลี่ครูสาลี่ก็เก่งทุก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 ด้านเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเก่งทุกๆด้านครูเดซี่ขนาด นอนดึกมากยังตื่นเช้าแม่ยอมรับแม่ยอมรับ ค่ะครูเดซี่ค่ะแม่ยอมรับ นอนดึกตื่นเช้ามากแม่ยอมรับ นะคะคือแม่เอาบรรยากาศ ดีๆ ทางนี้แดดส่องไหม ทางนี้แดดส่องหน้าแม่เนาะไม่ได้เอาแว่นลืมเอาแว่นมา แม่ก็เลยมาดูทางนี้ครูสาลี่ขาวันนี้ครูเอลิสไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียน ไอ ซูมด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้ครูเอลิสนั่งอยู่บนรถทั้งวันเลยเน็ตมันจะสะดุดเน็ตมันไม่พอ ครูเอลิสขออภัยครูสาลี่นะคะเดี๋ยววันหลังก็ค่อยเรียนห้องครูสาลี่ใหม่นะคะวันนี้อินเทอร์เน็ตไม่พอมันจะสะดุดเพราะครูเอลิสจะนั่งรถทั้งวันเลยวันนี้ครูเอลิสก็จะไปที่ศรีสะเกษอีกค่ะ ไป ต่อไปก็จะเป็นสุรินทร์ ศรีสะเกษแล้วก็อุบลถึงจะกลับขอนแก่น คงกลับขอนแก่นมืดๆสวัสดีค่ะครูลิซาเบธคนสวยคนเก่งค่ะลูกเดซี่คนสวยคนเก่งด้วย วันนี้ครูเอริสเอามา ง่ายๆเบาๆสบายๆนะคะเพื่อนๆค่ะง่ายๆเบาๆสบายๆคือสองความลับได้จากออนไลน์หนึ่งเลยความลับที่ได้จากออนไลน์ที่หนึ่ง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 ที่ทุกคนจะต้องยอมรับได้ดีที่สุดก็คือหนึ่ง ความรวยความรวยเข้ามาหาเรารัวๆความรวยเข้ามาหาเรารัวๆนะคะทุกท่านค่ะคือวันนี้ปกติสวัสดีค่ะครูโทษค่ะสวัสดีค่ะครูโทษค่ะรักๆโอ้ยแม่เห็นเลขจักรวาลหนึ่งหนึ่งแม่ก็ภูมิใจแล้วลูกแล้วก็หนึ่งหนึ่งแปดแปดคือแม่ชอบมากหนึ่งหนึ่งแปดแปดสี่สี่แม่รักมากแม่อะไรมากวันนี้ว่าจะกลับขอนแก่นแล้วนะคะพอดีลูกค้าที่จังหวัดศรีสะเกษกับอุบลเขาโทรมาหาครูเอริสเมื่อเช้าอยากจะคุยธุระกับครูเอริสครูเอริสเลยจะเอาหน้าสวยๆไปหาเขาค่ะ ทุกคนค่ะครูเอลิสจะเอาหน้าสวยๆหุ่นสวยๆอันนี้ครูเอลิสถือเอานะคะเป็นไอ้ขากล้องถือเอาไม่ได้ขากล้องตั้งโอ้ยครูอลิซาเบธขอบคุณมากครูทศขอบคุณมากเรียกทุกคนตื่นขึ้นมาเลยวันนี้ครูเอลิสใส่สีเขียวเหนียวซับนะคะทุกคนค่ะครูเอลิสไม่ได้ใส่สีแดงใส่สีเขียวเหนียวซับครูเอลิสจะไปเจอลูกค้าที่จังหวัดศรีสะเกษกับอุบลเอาหน้าอันสวยสวยของครูเอลิสไปหานี่แหละค่ะสองความลับที่อยากจะบอกให้ทุกคนทุกท่านที่กำลังมองหาว่าที่กำลังมองหาว่าเราจะทำอะไรดีในยุคนี้ในยุคนี้อยากให้ทุกคนมองที่ออนไลน์เลยค่ะมองที่ออนไลน์ออกมาที่ออนไลน์เพราะว่าต่อไปนี้จะมีแต่ออนไลน์ออนไลน์เท่านั้นที่จะอยู่ยั่งยืนอยากให้ทุกคนออกมาแล้วเลือกครูพี่เลี้ยงครูโค้ชในเพจครูเอลิสได้ทุกคนเลยค่ะชอบใจคนไหนครูเดซี่ครูสาลี่ครูทศครูอลิซาเบธหรือครูทุกๆครูที่ทุกท่านถูกใจถูกจริตด้วยหรืออยากจะได้แบบโก๊ะโก๊ะแบบครูเอลิสก็เชิญมาที่ครูเอลิสหรืออยากจะได้แบบเงินเงินทองทองก็ไปที่ครูเดซี่อยากจะได้แบบเรียบหรูหน้าสวยนวดก็ไปที่ครูสาลี่นะคะเพื่อนๆค่ะอยากได้กฎแรงดึงดูดเงินเข้าบัญชีโดยไม่ได้อะไรก็ไปที่ครูอลิซาเบธนะคะเพื่อนๆค่ะและก็ลูกเดซี่นี่ก็คือสุดยอดมหัศจรรย์เรื่องภาษีเงินเงินทองทองนี้ไปที่นั่นก็ได้แต่ที่โกโก้อย่าลืมมาที่ครูเอลิสนะคะเพื่อนๆค่ะถ้ามาที่ครูเอลิสจะได้เที่ยวทั่วประเทศไทยเลยค่ะจะได้เที่ยวทั่วประเทศไทยเที่ยวทุกที่ไปทุกที่อันนี้คือหนึ่งแล้วนะคะความลับของการทำออนไลน์ก็คือหนึ่งก็คือความรวยก็คือเงินจะเข้าเรารัวๆแล้วก็ลูกค้าจะรู้จักเราไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเขาจะทักหาคุณโทรหาคุณนะคะแล้วยิ่งอย่างครูเอลิสบอกว่าวันนี้ครูเอลิสจะกลับบ้านแล้วเมื่อเช้าว่าจะกลับตอนนี้แล้วว่าจะตื่นเช้าก็จะกลับขอนแก่นแต่พอดีมีลูกค้ามาครูเอลิสก็ต้องไปต่อใช่ไหมคะก็ต้องไปต่อแล้วก็ไปที่ศรีสะเกษอุบลมืดๆถึงจะได้กลับบ้านแล้วก็ครูโทษวาดภาพเงินล้านถ้าใครวาดภาพอยากทำเดี๋ยวนี้ยิ่งถ้าภาพไม่สวยภาพไม่เด่นก็ต้องมาหาครูทศแล้วถ้าใครทำออนไลน์ภาพไม่สวยนี้มันก็คงจะไม่มือไม่มือโปรก็ต้องมาหาครูทศได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะต้องมาหาครูทศสองความสุขเดี๋ยวเลื่อนก่อนความสุขนะคะอย่างเงี้ยอย่างครูเอลิสไปทั่วประเทศไทยมืดไหม <laughs> อย่างครูเอลิสไปทั่วประเทศไทยอย่างนี้ใช่ไหมคะไปทั่วประเทศไทยเราก็ได้ไปเที่ยวโดยที่แบบว่าทั้งเที่ยวด้วยทำงานด้วยใช่ไหมคะหรือใครจะเถียงเพราะเราเที่ยวด้วยทำงานด้วยที่ไปทำงานบนโลกออนไลน์เราก็ไปได้ รัวๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะครูเซราคนรวยที่รักของครูเอริสครูโค้ชของครูเอริส ที่ทำให้ครูเอริสคือทุกครูทุกโค้ชครูเอริสภูมิใจและครูเซราล่อล้อมครูเอริสตลอดตลอดนะคะ วันนี้ก็เพิ่งตื่นขึ้นมาผมก็ไม่ได้เซตนะ ผมก็ไม่ได้เซตนะครูขาทุกท่านขาคือเวลามันไม่ให้อ่ะแค่ตื่นมาแต่งหน้า <laughs> ตื่นมาแต่งหน้าก็แบบสุดอลังแล้วค่ะผมก็คือมัดจุกอย่างเดียวนะคะทุกท่านค่ะผมก็คือมัดจุกอย่างเดียวแล้วก็อยากให้วันนี้ประชุมไหมคะครูเซราค่ะวันนี้ประชุมกี่โมงคะเก้าโมงใช่ไหมคะครูเอริสก็จะได้เตรียมเวลาไว้เพราะอยู่บนรถนี่ไงคะครูเอริสเอาบรรยากาศบ้านๆบรรยากาศบ้านๆที่โรงแรมหรูอยู่สบายแบบเรียบหรู ตอนเช้ามากินข้าวแบบสบายๆนะคะทุกท่านค่ะแล้วก็สองความลับก็คือความรวยกับความสุข ความรวยกับความสุขได้แน่นอนค่ะจากออนไลน์นี้ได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 ้แน่นอนหรือใครจะเถียงครูเอริสมันเป็นไปไม่ได้ที่เราออกมาแล้วเราจะไม่ได้อะไรเลยถ้าเราไม่ได้อะไรเลยเราก็ต้องได้ความสุขได้เพื่อนอันนี้คือได้แล้วได้ความสุขได้เพื่อนได้ mastermind แต่ผลที่ตามมาเยอะแยะมากมายเลยผลที่ตามมาก็คือความรวยคนจะรู้เราว่าเราขายอะไรแบบไหนยังไงหรือเราจะขายความรู้ขายสินค้าขายอะไรยังไงคือเพื่อนเราที่รักรักเรามาอย่างครูเอริสขายของ อย่างครูเอริสขายของขาย ทำธุรกิจของครูเอริสนี่แหละค่ะอย่างนี้ก็ต้องไปพบลูกค้าทุกวันทุกวันแต่ก่อนอาจจะวันหนึ่งเหนื่อยไปไม่รู้ไม่เร็วคือว่ากว่าจะไปถึงลูกค้าแต่ละคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะครูโทษค่ะกว่าจะไปถึงลูกค้าแต่ละคนแต่ละท่านนี้ก็ต้องไปเจอตัวไม่ได้ทักเข้ามาไม่ได้อะไรเข้ามาอันนี้คือลูกค้าทักเข้ามาให้ครูเอริสเดินไปหาถ้าครูเอริสไปหาใครแล้วได้ออเดอร์แน่นอนค่ะเพราะความสวยของครูเอริสกินขาด <laughs> ความ ความสวยของครูเอริส <laughs> ความสวยของครูเอลิสแล้ววันนี้ครูเอลิสก็ใส่สีเขียวเหนียวซับด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะครูเอลิสมาแบบ ชิวๆเรียกทุกท่านตื่นจากที่นอนขึ้นมานะคะลูกขา ลูกขาครูเอลิซาเบธครูทศครูเซราขาครูเอลิสไม่ได้แชร์แชร์ให้ครูเอลิสด้วยนะคะแล้วครูเอลิสไม่ได้เห็นคอมเมนต์นะคะแล้วก็รักๆอยากให้ทุกคนกดแปดแปดให้ครูเอลิสหน่อยค่ะเพราะว่าครูเอลิสจะไปรับพลังรับทรัพย์อยากเห็นเลขแปดแปดแปดเลขกฎจักรวาลเลขมหาเฮงเลข เลขมหาเฮงเลขความรวยเลขลูกดาริต้ามาแล้วเลขความรวยเลขความเจ๋งเลข อะไรของครูเอริสที่ครูเอริสโอ้ขอบคุณมากค่ะลูกค่ะครูเอริสเชื่อมากว่าครูเอริสเห็นเลขแปดแปดแล้วครูเอริสสำเร็จทุกอย่างเป็นเลขที่ครูเอริสชอบมาแต่ไหนแต่ไรชอบมา ตลอดชอบมาตลอดนะคะทุกท่านค่ะวันนี้ครูเอริสก็ดีใจมากแล้วก็ดีใจแล้วก็ตื้นตันใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจที่ครูเอริสสำเร็จสำเร็จมาได้เพราะเพื่อนๆ mastermind เพราะครูบาอาจารย์เพราะเพื่อนๆ mastermind ฉะนั้นแล้วครูเอริสจะสรุปเลยนะคะเพื่อนๆก็คือสองความลับ ที่ได้จากออนไลน์ก็คือความรวยความสุขอันนี้ได้แน่นอนความรวยความสุขได้แน่นอนแล้วถ้าเราไม่ได้ความรวยเราก็ได้เพื่อนได้ mastermind ได้สิ่งดีๆได้เพิ่มความรู้ได้ประสิทธิภาพโอ้ยได้เยอะแยะมากมาย จาก ถ้าเป็นอายุห้าสิบสี่อย่างครูเอตอนนี้คงตื่นขึ้นมาให้ลูกชงกาแฟมาให้ ใช่ไหมคะให้ลูกชงกาแฟมาให้แต่ตอนนี้ครูเอลิสตื่นขึ้นมาแต่งตัวเพื่อที่จะไปหาลูกค้าคือครูเอลิสทำออนไลน์ครูเอลิสอายุห้าสิบสี่นะคะเพื่อนๆค่ะครูเอลิสไม่ได้เลี้ยงหลานคือถ้าเป็นคนอื่นจะลุกขึ้นมาเอาลูกเอาหลานไปโรงเรียนกินกาแฟอยู่ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ครูเอลิส แต่งตัวจะออกไปหาลูกค้า แล้วก็ดูทักทายเพื่อนๆโอ้ยมีความสุขไปเที่ยวไม่ต้อง พึ่งพาใครไม่ต้องพึ่งพา ลูกหลานคือต้องให้ลูกหลานมาพึ่งพาเราเพราะลูกหลานเฉพาะลูกหลานก็เอาตัวเองไม่รอดแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะดังนั้นแล้วใครที่อยากจะมาทำออนไลน์มาได้เลยนะคะเลือกครูเลือกโค้ชในนี้ได้เลยครูทศ ก็เป็นนักวาดภาพนักสร้างตัวตนเงินล้านครูเซล่าก็รวยด้วยจิตวิญญาณสวัสดีค่ะครูเดียน่าค่ะสวัสดีครูเดียน่าที่แวะมาให้กำลังใจครูเอริสสวัสดีและรักมากมายนะคะครูเดียน่านี้ก็เก่งมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะไปติดตามได้มีคอร์สอนุบาลด้วยแล้วก็ครูเซล่ารวยด้วยจิตวิญญาณนะคะแล้วก็ไปติดตามด้วยถ้าจิตเราเปิดทุกอย่างก็เปิดในเมื่อก่อนครูเอริสไม่กล้าเลย จะไลฟ์วันนี้โทรไปหาครูเซล่าคะ วันนี้จะเอาคอนเทนต์อะไรคะครูเซล่าโทรไปหาครูเซล่าทุกวันแล้วครูเซล่าก็บอกมาอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วครูเซล่าล่ะคะเราไปนั่งไหนคือวิวที่ไหนอะไรยังไงคือจะถามครูเซล่าตลอดก่อนจะออกมาไลฟ์แบบ แบบไม่ ยังไงล่ะ แบบไม่เชื่อมั่นตัวเองแบบ อย่างนี้เลยค่ะ แต่ก่อนในเมื่อก่อนโทรถามครูเซล่าครูครูเซล่าทำให้ครูเอริสคือลูกๆทุกคนทำให้กำลังใจ แต่ที่หนักๆก็คือครูเซล่าแล้ว TikTok ครูเอริสก็จะมา take course กับครูดาริต้าอีกนะคะ เพื่อนๆค่ะ TikTok ตอนนี้ครูเอริสก็ได้ ห้าพัน กว่าแล้ว เพราะว่าเปิดกระโปรงวันนั้นค่ะ <laughs> เปิดกระโปรงวันนั้นเพื่อนๆเขาเลยมาตามเยอะแยะเลย เขามาตามเพื่อว่าจะวันไหนครูเอริสจะลืมเปิดกระโปรงอีก <laughs> เปิดกระโปรงวันนั้นได้ผลลัพธ์เลยค่ะ ตอนนี้ ห้าพัน กว่า TikTok นะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ ห้าพัน กว่าเปิดกระโปรงวันเดียวได้ผลมาก ถ้าใคร อยาก <laughs> อยากจะทำตามแบบครูเอริสก็ลองดูนะคะ แต่กระโปรงกางเกงชั้นในต้องเป็นขาของครูเอริสวันนั้นเป็นขาสั้น วันนั้นครูเอริสแบบโอ้ยแบบ มัน เปิดขึ้นมาถึงเนี่ยแบบโอ้ตั้งประมาณ สองสาม นาทีเลยถึงโอ้ถึงแบบตาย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  ค่ะครูเดียน่าในเมื่อก่อนเดี๋ยวจะพูดต่อนะคะ เพื่อนๆค่ะที่ใครยังไม่กล้า ในเมื่อก่อนทุกเช้าครูเอลิสจะโทรหาครูเซล่าครูเซล่าคะวันนี้เอาคอนเทนต์อะไร พูดว่ายังไงอะไรยังไงถึงขนาดนั้นเลยเอาคอนเทนต์อะไรพูดว่ายังไง แล้วก็ ครูฮาน่านะยกไว้เนาะครูฮาน่าก็คือทำให้เรารู้จักกันทำให้เรามารู้จักกัน mastermind ท่านก็เป็นแบบครูที่ ให้พวกเรารู้จักกันครูที่ไม่งั้นเราก็จะไม่รู้จักกันก็คือครูฮาน่าครูพี่เลี้ยงของเรานะคะ แล้วก็ทุกๆคนมาเจอกันแล้วคือ mastermind อย่างดี แล้วก็ครูเซล่าเป็นคนขัดเกลาครูเอริสนะคะ เพื่อนๆค่ะครูเซล่าเป็นคนขัดเกลาครูเดซี่เป็นลูกที่น่ารักเป็น ลูกที่แบบว่าให้กำลังใจแม่แม่แม่ยังไงคือแม่ทำไม่ถูก แม่จะเขียนคือครูเอริสพิมพ์ไม่ทันนะคะครูเอริสพิมพ์ไม่ทันครูเอริสจะรักรักรัก คือพิมพ์ไม่ทันเพื่อนๆแตกอยากคอมเมนต์อยากแสดงอยากมีปฏิสัมพันธ์ก็รักรักอย่างเดียวครูเดซี่ก็มาบอกแม่แม่เดี๋ยว เอ ไอ จับนะ <laughs> เขียนแบบนั้นอย่างเดียวเดี๋ยว เอ ไอ จับ <laughs> เพราะครูเดซี่ก็น่ารักมากๆโทรมาบอกเดี๋ยว เอ ไอ จับทุกคนให้ความรู้ครูเอริสมากมาย mastermind ครูเอริสจะไม่ลืมเลยนะต่างคนต่างให้คนละแบบแบบคนนี้คนนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราขึ้นอยู่บนออนไลน์ เราต้องรู้จัก mastermind เยอะๆปฏิสัมพันธ์ถ้าเราทำไม่ถูก จะมีคนโทรมาบอกเราเอง อย่างคอมเมนต์คือเพื่อนๆคนอื่นคอมเมนต์รัวๆคอมเมนต์เก่งๆครูเอริสก็ได้แต่แชร์แชร์วันหนึ่งวันนั้นแชร์ไปให้ใคร ให้ครูโทษหรือครูเซล่าไม่รู้สามสิบแชร์โดนบล็อกเลย <laughs> โดนบล็อกเลยค่ะครูขาเออครูเดียน่าขอบคุณมากค่ะโดนบล็อกเลยแชร์มากครูเอริสจะเป็นมือแชร์แล้วก็มือกดรักๆแล้วก็เลขนะคะเพราะถ้าพิมพ์เป็นอะไรอ่ะครูเอริสพิมพ์ไม่ทันนะคะเพื่อนๆค่ะ พิมพ์ไม่ทันเพื่อนๆก็กด รัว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 ไปลูกเดซี่ก็แม่แม่เดี๋ยว เอ ไอ จับ <laughs> น่ารักมากๆลูกเดซี่ครูเซล่าครูทศครูเดียน่าครูอลิซาเบธครูอลิซาเบธก็บอกครูเอริสอย่างนี้อย่างนี้โอ้ขอบคุณมากเลยก่อนขึ้นไลฟ์เป็นแบบนี้แบบนี้ทุกคนให้ความรู้ทุกคนมอบกำลังใจให้กันดีไหมคะเพื่อนๆค่ะอันนี้คือการที่เราออกมาทำบุญออนไลน์ค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะทุกคนให้กำลังใจกันและกันช่วยเหลือกันไม่ปล่อยใครทิ้งขว้างไม่ปล่อยไว้ข้างหลังนะคะยิ่งจิตวิญญาณเราดียิ่ง ยิ่งอะไรกฎจักรวาลจิตวิญญาณเราดีเราแบบว่าอยู่ในยอดมนุษย์กลุ่มยอดมนุษย์กฎ จักรวาล อะไรพวกนี้คือทำให้เราในเมื่อก่อนครูเอริสก็ไม่เข้าใจเรื่องกฎจักรวาลเรื่องอะไรเลยนะคะคือจักรวาลแต่พอทำแล้วมันได้จริงๆค่ะทุกคนค่ะเพื่อนๆอย่า เขาเรียกอย่าอะไรนะอย่าอย่า อย่าล่าช้าอย่าชะล่าใจนะคะเพื่อนๆค่ะให้ทุกคนออกมาออกมาทำออนไลน์แต่ใครรวยแล้วก็แล้วไปแต่ใครที่ยังแบบว่า ยังดึงหน้าไม่ถึงหลังก็ให้ออกมานะคะอย่ามองคนนู้นคนนี้แบบนั้นแบบนี้คือให้เราจิต บวกบวกบวกไว้นะคะเพื่อนๆค่ะอย่างวันนี้ครูเอริสมาอยู่ที่นี่ว่าจะกลับบ้านแล้วยังมีลูกค้า โทรเข้ามาอยากให้ไปเจออยากคุยด้วยครูเอริสก็ไปแต่ถ้าเราไม่ทำออนไลน์เขาจะไม่รู้จักเราเลยนะคะเพื่อนค่ะอันนี้คือลูกค้าใหม่นะคะที่โทรมาจากศรีสะเกษกับอุบลนี้คือลูกค้าใหม่นะคะโอ้ยขอบคุณครูเอริสก็ได้แต่ขอบคุณขอบคุณมาแบบเบาๆวันนี้เช้านี้เขามีประชุมกันด้วยใช่ไหมคะเพื่อนๆ mastermind ทุกท่านก็มีประชุมมีภาระหน้าที่ <laughs> มีภาระหน้าที่ทุกคน มีภาระหน้าที่ทุกคนที่เราช่วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะที่เราช่วยกันช่วยเหลือกันเพราะว่าใครติดขัดอะไรก็เอามาออกพวก คนเก่งๆที่มีความรู้ก็เอามาแชร์กันเอามาแชร์เอามามอบความรักมอบความเข้าใจอันนี้ที่เรามีประชุมกันคือเรามีความรักความ เข้าใจที่จะมอบให้แก่กันนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ครูเอริสก็มาแบบ มาแบบ ให้ทุกคนเห็นหน้า เพราะว่าครูเอริสต้องนั่งรถต่อแล้วก็จะได้ฟังเพื่อนๆเชียร์เพื่อนๆ mastermind ของครูเอริสลูกๆทุกคนในรถนะคะ รักลูกๆทุกคนมากที่ให้กำลังใจ เชียร์และแชร์แม่นะคะ ทุกคนค่ะให้ความรู้ทุกคนทุกท่าน ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยาก ทำออนไลน์อยากอะไรปรึกษาโค้ชปรึกษาครูในนี้ได้ทุกท่านนะคะ เพื่อนๆค่ะ แต่ใครอยากได้โกโก้อยากได้ไปเที่ยวตลอดตลอดก็แวะมาหาครูเอลิสนะคะ หลังไมค์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ครูเอลิสก็มาแป๊บเดียวเนาะเพราะจะได้เดินทางต่อไปที่ศรีสะเกษกับอุบล แล้วก็รักรักทุกท่านให้ทุกท่านเห็นหน้าครูเอลิสแล้วเพราะครูเอลิสจะเอาหน้าสวยๆลูกเดซี่คุณแม่ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์ เดี๋ยวจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วครูเอลิสก็รัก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 อันที่รักรักรักที่เขียนรัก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 ก็รัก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 จากใจจริงนะคะ รักรักรักจากใจจริง รักรักรักจากข้างใน รัก mastermind รักทุกคนรักรักโดยไม่มีข้อแม้แหละเหมือนทุกคนรักกันเราก็รักกัน คือรักรักโดยไม่มีข้อแม้ แล้วก็ อยากสรุปอีกครั้งให้เพื่อนๆ ออฟไลน์เห็น ก็คือสองความรักที่ได้จากออนไลน์ก็คือ ความรวยความสุข ลูกเดซี่ให้หนึ่งหนึ่งแม่มาเยอะเลย แล้วก็ขอบคุณขอบคุณครูเดซี่ ขอบคุณครูทศ ขอบคุณครูเดียนาขอบคุณครูอลิซาเบธขอบคุณครูเซราขอบคุณครูสาลี่รักแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามาดูย้อนหลังแล้วเข้ามาดูย้อนหลัง อย่าลืมแชร์ให้ครูเอลิสด้วยนะคะ ทุกคนค่ะเข้ามาดูย้อนหลังอย่าลืมแชร์ให้ครูเอลิสด้วย วันนี้ครูเอลิสต้องรีบไปค่ะครูเอลิสต้องรีบไปอุบลขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆปังๆ แล้วก็ครูเอลิสจะประชุมอยู่บนรถ ประชุมอยู่บนรถนะคะ ทุกคนค่ะ รักลูกๆทุกคน และวันนี้ครูเอลิสไปแล้ว ขอให้รวยๆปังๆ เด้งๆทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คุณป้าขา